สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ปามาหาหมู่เฮ็ดแนวกินเช้าค่ะ ไปเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ไม่ทันแล้วลาบ ปาคิดว่าจะกินลาบเนาะค่ะ มื้อ มื้อนี้ เอาพลังยามเช้านะคะ แต่ว่าเวลามันสายแล้ว เนื้อก้อนนึงค่ะ โลหกขีด เยอะเกินไปไหมเนี่ย ต้องสิเยอะเกินไปอยู่ค่ะ ห้องทองก็ซื้อนะคะ สามชิ้น สามชิ้นหน่อย
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 가만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐.
อันนี้แอปเปิลเตรียมไปฝากเพื่อนนะคะ ทำงานคงที่แหละ แต่ว่า เอ่อ เลิกงานแล้วจะแวะเอาไปให้ เพราะว่าอันนี้เป็นแอปเปิลที่อยู่บ้านปานะคะ เต็มแดงเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้ผัก ผักเอาไว้กินกับ กินเล่น บนรถ จะทำข้าวเพราะว่าข้าวนี้ต้องอุ่น อุ่นใส่กล่อง เอาไปได้ ทีละเท่านี้ เยอะไปเดี๋ยวหนัก ตอนนี้ตีสี่ตรงแล้วนะคะ อืม เนื้อชมพู เพื่อการกินง่ายบนรถบัสนะ ตอนเช้านี่ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ ตอนนี้ตีสี่ คนบนรถบัสก็ คงจะประมาณ ถึงสิบคนไหมอะ เนื้อนุ่มๆ เอาขยะ ดี ไปออกไปข้างนอก ไปเงียวด้ะไป เงียวด้ะ ฝนลงเม็ด ปล่อยน้องหมานะ อยากกินกาแฟ อยากกินกาแฟ แบบสำเร็จรูป แม่แบ่งแล้วกินให้ ให้ซิมจะคำอ่ะ ห้องทองเด้อ นะ มากินนะ ห้องทอง กินไม่เยอะ เขาไม่กินอาหารนะคะเวลาคนไม่อยู่ มาลองหูฟังก่อน เฮ้ย วันนี้ต้อง พกร่มนะพกร่มไปด้วย ฝนตก เอ้า กินแต่เนื้อวะ ว่ากินข้าวกินแต่เนื้อนะ ไหนกอดกอดก่อนกอดก่อนไป สวัสดีค่ะ ลีจะนอนเฝ้าบ้านนะคะวันนี้ ลีจะเป็นยามนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ หึ นมอะไร ได้ได้ได้กลิ่นเนื้อไหม เนี่ย นึกว่าเอาช้อนมาแล้วไม่ใช่เหรออยู่ไหนอะ วางไว้ไหนอะอันนี้คืออะไรอะ โอ้เอาช้อนไปตักข้าวแล้ว ช้อนนี้ เอาเอาส้อมไม้ ไปตักสลัดกัน ส้อมไม้อยู่ไหนจ๊ะ เอาส้อมนี้ก็ได้ เอาไปจิ้มผักค่ะผักในถุง ไปละ ออกไปละเดี๋ยวจะสาย ไปค่ะเดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศอะไรน่าชมเดี๋ยวเอามาแบ่งให้ดูเอาเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูนะคะ สิบหกองศานะคะตอนนี้ ตีสี่สิบนาที อากาศเย็นสบายนะคะ เข้า หน้าใบไม้ร่วงโอ้ หลับตาย่างก็ได้ค่ะทางเนี่ย ซอยบ้านปาเนี่ย ลาดยางใหม่มาก ทางลาดยางอยู่ทางเนี่ยค่ะ เวลาใส่อันนี้แล้ว มันจะไม่รู้เสียงตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเสียงดังขนาดไหนมันบล็อก หูแบบอย่างดีเลย ทางลาดยางอยู่ทางเนี่ยนะคะเขาลาดยางแล้วรถขับได้ทันที เขาก็จะแบ่ง แบ่งทำครึ่งหนึ่ง พอครึ่งนั้นเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็ให้รถผ่าน พอตรงไหนที่เขาจะมาทำเขาก็ ให้รถหยุดก่อน พอเสร็จทั้งสองด้านก็ปล่อยถนนเลยนะคะรถขับได้ทันที ยางมะตอยนี่ก็คือจะแบบว่าเขาใช้เหล็กลูกกลิ้งหลอมละลาย ไม่ให้ไม่ให้แบบมันติดรถเหมือนบ้านเราเนาะ ที่ ก็ไม่ใช่ว่าที่บ้านเราเขาจะให้มันติดรถนะแต่ว่าเขาต้องกั้นทางเนาะ เห็นหลายครั้งมากเลยในข่าว โอ้โหยางมะตอยดีดที่นี่ไม่มียางมะตอยดีดนะ ทำเสร็จแล้ว มันมันไม่ได้แห้งทันทีนะแต่ว่ามันมันซึมไปอยู่ในในหินเลยไม่มีแบบมาดีดรถ มาตรฐานเลยค่ะ เช้าขนาดนี้ไม่มีใครแล้วนะคะ คนอื่น ตื่นเช้าสุดในซอยแล้ว บ่ได้แต้มศพเลยค่ะ พี่ศพ ใช้ใช้แค่ลิปมัน ฝนตกแบบ นิดนึงนะ คิดว่าจะเอาร่มออกมาดีหรือเปล่า มันเป็นแบบละอองค่ะ ทางเดิมทางเก่า วิถีนี้ ตื่นเช้าอย่างนี้ ชอบนะคะชอบ ไปเห็นรถจักรยานจอดอยู่ปะตกใจค่ะปะนึกว่าคน งานที่ทำนี้ มันต้องไปแต่เช้า ไปทำเครื่องกาแฟ ไปเช็ดโต๊ะออฟฟิศให้เขา ดูแลความสะอาดเรียบร้อยก่อนที่ พนักงานออฟฟิศเขาจะมานะคะ แล้วก็มีคนไทยด้วยนะ พนักงานในออฟฟิศนั้น คนมีลูกนะคะ อยู่เมืองไทยเท่านั้น เอาเพิ่นมานำเด้อ ดีหลายค่ะ มาทำงานทางนี้ มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อนาคตอยากกลับไปอยู่เมืองไทยให้กลับไปอยู่ ไป ถึงไฟสว่างแล้ว มาตั้งแต่ ห้าหกขวบดีได้ค่ะ เด็กน้อย ถ้ามาช่วงนั้นภาษาเนี่ยก็จะไม่ช้ากว่าเขาเท่าไหร่ ถ้าสิบกว่าก็จะ เขาก็จะเมื่อยต่อการเรียนภาษานิดนึง แต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปทุกคนนะ การเรียนภาษากับเด็ก ชั้นประถม ทางข้างหน้า แล้วคนไทยที่อยู่ที่นี่นะเขาเด็กนะคะเขาเขาก็ มีแฟนคนไทยด้วยกันนะส่วนมาก เขาเขาบ่ได้แบบ จังไดล่ะ ก็ก็จะมีอยู่ที่แบบว่ามีแฟนฝรั่ง แต่ว่าส่วนมากอะที่ ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น คนไทยด้วยกัน ที่เขาโตที่นี่นะคะ เสียงรถไฟ รถไฟแบบขนไอ้คาโก้นะ เช้าขนาดนี้ โอเคค่ะปามาหาหมู่เตรียม เตรียมตัวยามมื้อเช้าเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็จะไปขึ้นรถแล้ว วิถีเมืองนอก ขณะที่ยังไปได้ ไปก่อนนะคะ บ่แน่นอนเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮา ช่วงนี้นอนๆอยู่บางทีก็ปวดตัว นอนอยู่แทนที่จะสบายนะ ปวดตัวซะงั้น เอ้า ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรปวดตัวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากที่มาเดินเป็นเพื่อนกันนะคะเนาะ ไม่มีภาพอะไรใหม่ๆ เพราะว่าทางเดินก็เดินทางเก่านะคะ แล้วก็วิถีก็จะวนอยู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ขอให้อ่าเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆในชีวิตเนาะค่ะ บ๊ายบาย